ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วยครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ไปเลย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายด้านหน้าด้านในด้านซ้ายและด้านขวาด้านบนและด้านล่างด้านข้างและด้านหลังในห้องน้ำห้องนอนห้องครัวก็ดีเมื่อนี้พบกับผมคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเวลาเก่าเวลาใหม่เวลาใดสร้างมันเถาะ อ่ะผมมื้อนี้นะครับ ผมจะมา ทำคลิปสำหรับตู้ ตู้ที่ สามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็กันฝุ่นกัน กันฝุ่นกันน้ำกันหยังก็ได้ครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่อยากติดตู้แบบนี้มื้อนี้ผมจะมาอธิบายว่าครับ ว่าเฮ็ดจังไดครับ แล้วก็ติดกันจังใด มันถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ เอามาเบิ่งใกล้ครับ อันนี้ฝุ่นบ่สามารถเข้าได้ครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกใสครับ อ่า เวลาเวลาบ่มีลูกค้าซื้อเขาก็ปิดไว้ครับ พ่อค้าไก่ทอดพ่อค้าลูกชิ้นที่เพิ่นบ่มีตู้ หรือบ่อยากเฮ็ดตู้เกี่ยวกับตู้กระจกอะครับ มันที่มันสามารถแตกได้ เราวิธีนี้ก็จะเป็นการลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งนะครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ ระยะของตู้นะครับ ความกว้าง ด้านในนะครับ ความกว้างด้านในนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ผมแนะนำว่าต้องหาถาดที่จำเป็นต้องใส่ครับ มาวางก่อนครับ วางก่อนแล้วก็ให้ร้านเขาออกแบบให้ ร้านกับร้านออกธรรมดาครับ ให้เขาออกแบบให้ เพื่อจะวางในถาดที่มันแบบ พอกระทัดรัดพอดีบ่ให้มันแบบบ่ให้มันแบบ รวมไปครับ ถ้ารวมไปเวลาแล่นรถมันจะลำบาก หรือถ้าบ่ได้แล่นอาจจะเฮ็ดกว้างนิดนึงก็ได้ครับ อันนี้ก็บ่มีผิด บ่บ่ได้ผิดนะครับ ถ้าเฮ็ดกว้าง มันก็อาจจะวางอย่างอื่นได้ก็นำครับ แต่ว่า สำหรับรถขนมเป็นรถที่ต้องแล่นประจำครับ ก็เลยต้องเฮ็ดถาดให้มันฟิตครับ ต้องวางถาดสิบแปดถาดนี่ต้องเอามาวางไว้ครับ เพื่อจะให้เขา ล็อกระยะ ล็อกความถี่ให้มันแบบแน่นติ๊กเลยนะครับ กะว่าแล่นรถไปนี่โดดลูกระนาดไปนี่ ถาดนี่ ยังคงปกติครับ แต่คันโดดแห้งก็บ่ปกติครับ ถาดงวมคือเก่า แต่ว่าพูดถึงในความพอดีเนาะครับ อ่ะ อุปกรณ์ที่เขาติใส่อันนี้ผมไป จ้างเขาเฮ็ดมาแล้วครับ คือไปให้เขา ให้สร้างเขา เชื่อมมาให้ครับ แต่ว่าผมมานั่งพ่นสี ตอนนี้ก็ติดไฟเรียบร้อยเรียบเรียบร้อยแล้วครับ คือคันที่ผมถ่ายให้เบิ่งขั้นแรกนะครับ รูปแบบมันจะเป็นแบบนั้นเลยครับ ถ้าติดเรียบร้อยแล้ว ตอนมาท่านติดก็จะเป็นโครงเหล็กธรรมดาครับ นี่จะเป็นกาวยางครับใส่ติดตู้ใบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดกันครับ ว่าติดจังไดให้ตู้มันตึงครับ บางคนเพิ่นอาจจะบ่รู้ครับแต่คนรู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าบางคนเพิ่นอาจจะบ่รู้ก็จะได้เบิ่งคลิปนี้ครับ เพื่อเป็นแนวทางครับ เพื่อเป็นแนวทางที่สิเฮ็ด ตู้ กันสิ่งสกปรกหรือกันน้ำกันฝนได้นะครับ สำหรับคนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารนะครับ อ่า อันนี้ผ้ายางผมซื้อมาครับ ผ้ายางเขาจะมีความกว้างเท่าใดผมก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าผมซื้อความความยาวมาสามเมตรนะครับ เพราะว่าผ้ายางพวกผ้ายางไฟพวกนี้จะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไป เขาจะมี ความกว้างที่มาตรฐานแล้วก็ เอออันนี้ผมก็ลืมบอกครับ อันนี้น่าจะน่าจะเมตรหนึ่งครับหรือ แต่ว่าการเฮ็ดตู้จั่งซี้ก็ อย่าเฮ็ดใหญ่กว่าเมตรหนึ่งครับ ถ้าใหญ่กว่าเมตรหนึ่งมันอาจจะ คุ้มคุ้มด้านข้างบ่ได้ครับ หรือมันอาจจะบ่สวยงามครับ เวลาเราคุ้มด้านข้างถ้าถ้ามันมา ถ้ามันใหญ่กว่าเมตรหนึ่งแต่ ส้นมันมาฮอดนี่ แล้วทีนี้เราต้องตากลงมานะครับ มันก็จะเป็นภาพที่บ่สวยงาม แล้วก็เป็นรูปทรงที่บ่สวยงามครับ อ่าเดี๋ยวผมสิคุ้มให้เบิ่งครับ ได้คุ้มผ้ายางไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ มาเบิ่งมาเบิ่งใช้ผ้ายางครับ เวลาคุ้มที่แรกเขาจะคุ้ม คุ้มส่วนส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เปิดประตูนะครับ อ่า เพราะว่าเวลาเป็นหยังค่อยค่อยค่อยให้มันขาดฝั่งนี้ครับ เพราะว่าเวลาเขามาต่อฝั่งนี้มันจะดูบ่น่าเกลียดครับ เวลาลูกค้าเขาด้านหน้าอันนี้มันมาเบิ่งด้านหน้า นี่ ด้านหน้ามันก็จะบ่มีห้อยตาบห้อยหยังครับ แต่ถ้ามาด้านให้มันมาตาบด้านในเจ้าของ อ่าฝั่งที่เจ้าของอยู่นี่แหละครับ มันก็จะมีห้อยตาบมันก็บ่ดูน่าเกลียดนะครับเพราะเขาทางหน้า มันก็จะดูแบบเรียบร้อย และการวางผ้ายางนี่เขาต้องพาดครับพาดทิ่มไว้ครับพาดทิ่มไว้แล้วก็ปล่อยฝนให้มันมาประจบกับ ประประตูครับ ประตูนิดเดียวครับมาเบิ่งครับ ประมาณ แปดเซนถึงสิบเซนเนี่ยประมาณนี้แหละ อ่า เพราะว่าเขาจะเขาจะตัดแล้วก็พับลงไปครับ ตัดแล้วก็ใส่กาวพับลงไป ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งขั้นตอนการตัดครับ เดี๋ยวเขาจะไล่ติดกาวฝั่งนี้ก่อนครับ แล้วเขาก็จะไปตัดฝั่งคุณแนวทางกาวมันก็ หา ถ้าบ่มีแปรงแปรงสีฟันเก่าๆอะครับก็ใส่ไม้ก็ได้ครับครับ ประมาณนี้ ทาไปเรื่อยๆครับทาไปจนแล้ว เขาจะปล่อยกาวไว้ ประมาณนึงนะครับ ประมาณสามเอ้ยประมาณ สี่สิบวิ พอให้มันแห้งหมาดๆเขาก็ยิติดนะครับเขาจะต้องดึงให้มันตึงๆครับ อ่าบ่ต้องบ่ต้องดึงแห้งนะครับ เพราะว่าส่วนพุ่นมันจะหดมา เอาแค่มันตึงๆครับ
ขับรถ
เอาแค่ตึงๆเขาก็รีด
ตลอด บ่สอนฝนตกแดดออก
ค่อยๆรีดไป
บีบแตร เป๊กเป๊กส่งบอก
ปากโหด โอ้หยับเลยครับ
พอ ซอคอยประจำ
ว่าหยิบติดตั้งนาน หยับครับ
แนมซ้ายเบิ่งขวา มองหาลูกค้าประจำทาง
เรียบร้อย ไปหนึ่ง เรียบร้อยไปหนึ่งฟังนะครับนี่ครับ
จังใด ละมือนี้นั้น
ตอนนี้ก็จะเป็น ขั้นตอน
บ่คือทุกวัน
การตัดพยางครับ นี่ตอนแรกมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ
ละโนบัดนี้
อ่า อยู่ประมาณนี้เขาก็ดึง
เห็นน้อง
ดึงมากาว่ามันจะได้ตึงๆพอดีครับ
คนดี ที่เคยบอกพี่ว่าหาง
แล้วก็พัด ไอ้
เฮง
ปัดมันเข้ามาใน
กำลังสิก้าว
ในแนวประตูครับ ในแนวประตูคือ
ขาขึ้นรถแรง
นี่ครับ ปัดให้ผ่ามันตึงเข้ามาในแนวประตูสิ
ป้ายแดง สาวลูปลอ
พอมันตึงเข้ามาในแนวประตูเขาก็ใส่กรรไกรตัดครับ
ไอ้ทนบ่ไหว
นี่ครับ เดี๋ยวท้ายเบื้องตอนไอ้ใกล้ๆ
ห้องจากไป เครียดกันคักแท้นอ
เอากล้องลงใกล้ๆนี่
เขาพา
นี่ครับ
กันไปหยอกล้อไอ้นาง
เขาจะเขาจะปล่อยส่วน
ทอ ค่ารถหา
มองเขาตัดอะครับ
ย
เขาจะปล่อยส่วนตัวให้มันพาดมาทางในเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะได้พับตัวนี้เข้าไปได้ อ่า
จังว่าละนอ
เขาก็ตัดไปเลย
แพ้คน
ตัดไปเลยตัดอู้ย
มีเงินนั่งขา
ขาดแล้ว ไปได้อยู่ได้อยู่
วิบวิบวับวับ
อ่า แล้วก็ แล้วก็
ผ่านเข้าพั
ติดกาวครับ
บเข้าบา
ตัวนี้ก็ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเขาติดกาวตัวนี้ไล่ตัวนี้ก่อน
นั่งรถขายแมง แดดฝนลมแห้งปวดแข้งปวดขา
ไล่ติดกาวครับติดข้างล่างเช่นเดิมครับ ข้างล่างอ่า
เซ
ปล่อยไปไหลไปเรื่อยๆครับ
รั่ม ครีมบำรุงหน้าบ่มีให้ทาคือคนมา
อุ้ยติดแล้ว
ใหม่
นี่ครับแล้วก็ดึงตึงๆครับประกบไป
อยากห้อง ดังๆ
แล้วก็รีดครับ
แต่เสียงไอ้ดังบ่พอ
ตบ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  รีดเอาสำนีเพราะเขาก็ต้องให้มันแบบ
ขอปล่อยตามกรรมละโน
ไม่ต้องดึงให้มันเข่งครับ เดี๋ยวมันจะรูดกันครับ
ความหัก
เพราะว่าเขายังติดแค่สองด้าน
สู้ไผ บ่ได้
เขาเพิ่งติดแค่ด้านนี้ ด้านหน้ากับด้านข้างนะครับ
บุญบ่ร่วมสร้าง
ขั้นตอนที่ผมเฮ็ดนะครับ
พบมาแค่ตัวมีแค่หัวใจ
เดี๋ยว มันออกมา มันจะออกมาดีเองครับ
หมดชีวิต
อ่าเขาก็ตัดไปเลย
ก็อืดพอได้
อ่า
แต่บดหัวใจ แค่คนขา
จริงๆแล้วจริงๆแล้วว่าต้องตัด
ย
บ่ต้องฟ้าวตัดนี่ก็ได้ครับ สามารถติดติดทางข้างสองด้านได้เลยครับ ติดข้างนี้ ติดกาวข้างนี้ แล้วก็ข้างนั้นได้เลย ค่อยมาตัดตรงนี้ก็ได้ครับ เริ่ม ใส่กาว อันนี้ก็เป็น เมื่อกี้เขาก็ติดฟังไทยครับอันนี้ก็เป็นฟังหัว ติดคือกันครับ
จังว่าละนอแพ้คนมีเงินนั่งท่า
แบบเดียวกันเป๊ะเลย อันนี้ดีครับ มัน มันสามารถเฮ็ดได้หลายอย่างครับมันไม่ได้สามารถเฮ็ดได้แค่อาหารนะครับ
คือปิมบักบอม ว่านะเข้าพักเข้าบ้า
ประโยชน์มันเฮ็ดได้หลายอย่างนะครับถ้าเรา
นั่งรถขายแมง
ติดเรียบร้อยแล้ว
แดดฝนลมแห้งปวดแขนปวดขา
ไม่ว่าจะเอาไปเฮ็ด เกี่ยวกับอีหยังล่ะผมนึกบ่ออกครับแต่ว่าผมรู้ว่ามันมันต้องมีประโยชน์หลายอย่างครับ
เวลาครีมบำรุงหน้า บ่มีให้ทาคือคนมา
อ่า นี่ อันนี้เขาก็เป็น
ใหม่
เราก็ทำเป็น
อยากห้องดังดัง
ฝั่งนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
แต่เสียงไอ้ดังบ่พอ ขอปล่อยตามกรรมละน้อ ความหักสู่ไผ บ่ได้ บุญบ่ร่วมสร้างพกมาแค่ตัวมีแค่หัวใจ บทชีวิตก็อืดพอได้
ก็ติดกาวเป็นที่เรียบร้อย
แต่บทหัวใจแค่คนขายแม
ตรงนี้เขาก็บ่ต้องเฝ้าครับเดี๋ยวเขามาติดที่หลังครับเดี๋ยวมันจะ เลอะกาวนะครับ
บุญบ่ร่วมสร้าง
ดึงมุมนี้นะครับดึงเต็มที่เลยนะครับไม่ต้องย่านมันขาดครับ
พกมาแค่ตัว มีแค่
พยางนี้
หัวใจ
ก็ตัดมุมนี้นะครับ
บทชีวิต
ตัดส่วนนี้ปุ๊บื
ก็อ ดพอได้
ตัดส่วนแบบนี้เพื่อเขาจะพับเข้าไปทางใน
แต่บทหัวใจ
เราเข้ากับมาติดมุมนี้ก่อนอ่า นี่เขากระทากาวมุมนี้ครับทากาวซื้อนี่สมบูรณ์นะครับ
แค่คนขา ย
อันนี้เขาก็ต้องดึงกีบครับดึงกีบคือเก่ามันเป็นกีบแบบนี้ เพราะว่าทุกมุมนะครับจะต้องดึงกีบแบบนี้นะครับมันจะได้ตึงๆอ่าแล้วก็กบกดลงไปแบบนี้ อ่า กดลงไปเป็นที่เรียบร้อยติดเหมือนกันครับติดคือกันกับฟังพุ่นนะครับ เราจะทำเหมือนกันนะครับ ตึงตึงๆเลย กดปิด ฟาวรีดครับ โอ้ย อ่า จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องปล่อยกาวให้มันแห้งจังน้อยก่อนครับอันนี้กาวมันสดอยู่ครับเราจะต้องยกครับ ยกเปลี่ยนฝั่งนะครับเพราะว่ามองนี้มันจะติดติดติดช่วงเล็กนะครับ อู้มันหนักครับ เดี๋ยวผม มันหนักอยู่ครับ นอกจากติดฝั่งนี้ โอ้ยหลุดมือ
ฮะ ตู้เป็นหยัง
อ่าก็ติดฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว ห้องกระทะกาวติดมุมนี้ได้เลยครับ นะครับ เนี่ยครับมุมที่เขาจะพับลงนั่นบ่ครับ นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเวลาติดกับก่อนเขาจะคุ้มผ่านะครับ นี่เขาต้องมาเดินไฟก่อนนะครับเขาต้องเดินไฟก่อน เพราะถ้าเขาบ่เดินไฟเดี๋ยวเขาจะมาเวลา เขาติดเรียบร้อยแล้วมันจะมาเดินลำบากครับเขาต้องเดินไฟไว้เรียบร้อยนะครับ การเดินไฟกับเทคนิคไฟเทคนิคมันเลยครับ มันเดินบ่บ่ยากหรอกครับ สามารถเฮ็ดง่ายๆครับ นี่นี่นี่ครับเขาพับเรียบร้อยแล้ว มันก็พับเข้าไปเลยนี่ อ่ามุมตัวนี้ครับเขาก็มีผ้ายางคลุมแล้วครับ เพราะว่าส่วนนี้เขาก็ได้วัดมาพอดีกับประตูแล้ว อ่าตรงนี้นี่นี่ เบิ่งนี่ นี่มุมตรงนี้เขาบ่มีผ้ายางแม่นบ่ครับ แต่ว่าส่วนเขายังเหลือครับ ทุกครั้งที่เขาซื้อมาเขาจะต้องซื้อมาเพื่อนะครับ เพื่อจะมาตากตรงนี้ครับ ตากข้างๆมันนะครับ อ่าเพื่อมาก็ต้องเพื่อหลายครับจังใส่สองเมตรครึ่งกับสั่งมาสามเมตรเลยครับ ประมาณ อันนี้ผมจะมามาตัดนี่ครับนี่ นี่ครับ อันนี้เขาจะตัดครับ ตัดเพื่อไปตากมองมองที่ด้านในนะครับ ด้านในคนในนี้ ด้านในของ ฝั่งคนขายนะครับ อ่า ที่เขาเว้นไว้ นี่ครับเขาก็จะ ตากไปประมาณนี้ครับ วัดแล้วเขาก็ตัดนี่ ยกก็ได้ แต่ทุนบ่หลายเขาก็ใส่แบบนี้ นี่เขาก็ดึงเรียบร้อย ติดไปเลย ลูดไปเลย ทากาวไปเลยครับ เห็นไหมครับพี่น้อง <coughs> เสียงแหบแล้วพี่น้อง ใกล้สำเร็จแล้ว กันเลยนะครับเด้อเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิป ใหม่ๆให้ ได้รับชมรับฟังกัน นี่เขาก็ตัดเลยครับติดแล้ว ติดเรียบร้อยแล้วก็ตัดขั้นตอนการติด ตู้แล้วนะครับผม เวลาติดตู้นะครับเขาก็ พับมันลงมาครับจากที่เขาเปิดไปนะครับเขาก็พับลงมาพับลงมาแล้วก็ดึงครับดึงดึงส้นทุกส้นให้มัน ให้มันยืดมาให้เบิดเลยครับให้มันตึงๆมาครับเขาจะทากาวน้ำส้นตัวนี้น้ำมุมตัวนี้ ทาเลย ทากาว ทาฝั่งนี้เรียบร้อยเราก็เสร็จเรียบร้อยเราก็คุ้มพยางลงเลยครับดึงให้ตึงๆทุกต้นครับ เอาให้สุดๆเลยครับครับกดลงเลยครับ พยายามดึงให้มันตึงๆนะครับเพราะว่าจะได้ดึงฝั่งนั้นลงมานะ แล้วเราก็มาดึงฝั่งนี้ครับ ดึงฝั่งนี้ดึง อ่า แล้วก็มาดึงฝั่งนี้ครับ รีดลงไป อ่าพอพอรีดเรียบร้อยแล้วเขาจะตัดเมื่อกี้เขาตัดส่วนในวันนี้เขาตัดส่วนนอกครับ อ่าตัดแบบนี้ ทากาวครับ ตัดฝั่งนี้ด้วย จะต้องเพื่อไว้ถ้าพับครับเพื่อไว้ถ้าพับคือเช่นเขาเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคย นี่ถ้าเขาตัดส่วนนอกเขาก็จะได้พับได้นะครับเวลาเขาทากาว ตอนนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเขาก็ทากาว น้องก็ทากาวปิดนะครับผม ส่วนตัวนี้เขาจะพับเข้าไปอย่างนี้นะครับติดกาวนะครับติดกาวทั้งด้านในตัวนี้นะครับทากาวแล้วก็ติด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 อ่าพอติดเรียบร้อย เขาจะพับเข้าด้านในด้านในคนขายนะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ลูกค้าย่างเข้ามานะครับมาเบิ่งสินค้า อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหลังเขาจะพับตัวนี้หลบมุมม้านี่นะครับอ่าหลบมุมม้าทางด้านหลังเขานะครับ อ่าพับตัวนี้หลบหลบมุมเพื่อจะให้ดูดูด้านหน้ามันสวยงามครับทากาวพับแล้วก็พับเข้าไปด้านในเขาอยู่อ่าด้านหน้ามันก็จะเบิ่งบ่มีอหย่างขวางหูขวางตานะครับเออมันจะบ่ได้ขวางหูขวางตาส่วนด้านด้านที่เขาอยู่นี่เขาก็พับไปทางนี้ อ่า อ่าก็เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยครับครับตอนนี้ตู้เขาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าอันที่เขาติดไม่มันอาจจะบ่ทันได้เอาขึ้นรถนะครับแต่ว่าจะเอาเป็นตู้นี้มา present ให้เบิ่งแทนนะครับเพราะว่าตู้นี้ได้ติดไว้แล้วประมาณ สองสาม มื้อนะครับมาเบิ่งเลยครับตู้ที่ติดแล้วเรียบร้อยแล้ว
ย่างวนเลยบ่
มันก็จะมีความใสแล้วก็ สีสันที่เขาทาโครงเหล็กไว้นี่ก็ จะลบรอยสนิม ก็กันสนิมได้นะครับผมแล้วก็กันน้ำกันฝนได้ครับตู้แบบนี้ครับเป็นตู้อเนกประสงค์ครับสามารถเฮ็ดได้หลายๆอย่างครับ ผู้ใดใช้งานแบบใดก็ ไปเฮ็ดใช้งานแบบนั้นครับ เบิ่งครับ นี่คือเหลี่ยมทรงครับ อ่า เห็นบ่ครับ ใส่ มา มันเป็นตู้ที่ ใส่ต้นทุนหน่อยครับแล้วก็ใช้งานได้ดีครับใช้งานได้ สามสี่ เดือนห้าเดือนหกเดือนยาวๆเลยครับถ้าบ่ถูกแดดถูกฝนประจำก็ ประมาณ เจ็ดแปดเดือนค่อยได้เปลี่ยนครับ มันค่อยยีขึ้นสนิมค่อยยีขาดนะครับ แต่ว่า ถือว่าคุ้มครับกับราคาแบบ เวลาเปลี่ยนเทียนึงนะครับ ถ้าเขาเปลี่ยนเขาก็แค่ซื้อกาว แล้วก็ซื้อพลาสติก ใส่งบกับว่าฮอดสี่ร้อยนะครับกับประมาณสามร้อยกว่าๆนะครับ รวมทั้งสีทั้งหยังมาทานะครับอ่า กับประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ พ่อค้าก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ารุ่นกันไปถ้ารุ่นกันต่อครับว่าพ่อค้าสิพาเฮ็ดหยังถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อค้านำด้วยครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย